โฮโฮโฮ Merry Christmas นายอยากได้คลิปนี้เป็นของขวัญงั้นเหรอ ฉันไม่ให้หรอก
เอ้ยเดี๋ยวนะ มันเลยคิดบัตรด้วยนะ เออช่างมันเถอะมาต่อกันเลยกับ Super Mario 3D World ตอนสุดท้ายนะครับ เราจะได้สู้กับ Bowser ไอ ตัวนั้น ไปกันเถอะวู้ฮู้รีบเคลียร์ไอ้พวกบอสนี่ให้จบ แล้วหนีกันเถอะ โอเค ตัวแรกอะไรครับบอสเล่บอสบอมมันคืออะไร เราดูกันดีกว่าว่านี่คือบอสอะไรครับผมดูนะครับไอเทมคืออะไร3 2 1ไอตัว ว้าวตัวกระตกตัวตลกเวนั่นอีกแล้ว ถึงเวลาไปหาหน่อยแล้ว ไม่ได้เจอกันนาน ดูซิมีอะไรเพิ่มขึ้นไหมโจโจโจ วู้ พวกแกมาทำอะไรที่นี่ โอ้ชิต ทำไมแกร้องเพลงได้ไอเวน มาดิ เสียชัด ไม่ ไปกันเถอะ มาดิได้แล้ว ไม่นะมันรวมร่างอีกแล้วโอ้ไม่ ไปไหนครับไปไหน ไปไหน ไม่นะ ว้ายสุดหน้า นี่ไงบอกแล้วอย่ามารังแกคนอย่างฉันแกทำคลิปฉันแหลก หรือมันเป็นเพราะเราวะเราช่างมันเถอะไปกันเลย เร็วเร็วรีบไปเรามีนางฟ้าเราไปช่วย วู้วู้วู้ ไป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  เร็ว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 สถานีเราไปเราไม่ได้ไปแล้วนะ กระโดด ไปเสาจ้า เตเตเต ไปกัน ไปนิดด่านต่อไปกัน รู้แน่นอนว่า <laughs> ตัวสุดท้าย ไอ้งูนั่น โอ้เราจะดูเราจะได้น้องแมวไหม อ้าว โอ้ไม่ ฉันต้อง แหลกไปกี่รอบ โอ้ no โอเค งั้นเดี๋ยวผมไปซ่อมกล้องก่อนแป๊บหนึ่งครับ กลับมาแล้ว ไปกันเถอะ Let's go
แกมาทำอะไรที่นี่
โอ้ไม่ เสียงอะไรกันนี่ มันไม่พ้นหูเลย โอ้โอ้ผมครับ ปีนไม่ขึ้น โอ้ยปีนไม่ขึ้นเว้ย โอ้ย กูปีนไม่ขึ้นช่วยกูด้วย กูจะทำยังไงให้กูปีนขึ้นเนี่ยโอ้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  ลงมาโอ้ไม่กูปีนไม่ขึ้น โอ้นี่ไงผมครับ ไม่มีแมวเราปีนไม่ขึ้นเลยเว้ย เอ้ยสงสารฉันบ้าง ไม่มันหัวร้อนหนักเลย โอ้ไม่ แล้วเราไปทางไหน เอ๊ะ โอ้เต็มหัว ขอน้องแมวหน่อยปีนไม่ขึ้นเว้ย วู้ เต็มหัว อย่าทำอย่างนี้มันไม่ดี อยากได้น้องแมวอ่ะ อยากปีนขึ้นจะได้ตบโอ๊ะ ขอบคุณครับ มีพลังเหมียวไหมครับขอพลังเหมียวหน่อย อะ จะไม่จบเกมจนกว่าจะได้พลังเหมียวอะ เอาเปล่า ขอบคุณครับมีไหมครับมีบีมอยู่ต่อนะ น้องเหมียวอยู่ไหน ไม่ให้จริงเหรอ เอ้ยใจร้ายอ่ะ โอ้ไม่ดีเลย น้องเหมียวให้มาหน่อยเถอะขอละขอละขอละ โอ้ปีนก็ไม่ขึ้นสงสารมันบ้าง ไม่มีน้องเหมียวแล้วชีวิตแย่มากเลยอ่ะครั้งนั้นคงเก็บพลังแมวไปวะโถ ขอน้องเหมียวหน่อยได้โปรด เฮ้ยนั่นไงมาแล้ว วู้มาแล้วเว้ย มาแล้วแกทำอะไรฉันไม่ได้แล้ว ด้วยพลังน้องเหมียวฉันจะจัดการแก เหมียวตะครุบเอา ชาตินี้จะได้จบไปเนี่ย นี่มันลูปชีวิตเนี่ยเหรอ ช่วยด้วย ไม่มีน้องเหมียวชีวิตกูแย่มาก ขอพลังเหมียวหน่อย เอ๊ะ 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 กูจะอะ ฮะ ฮะ เดี๋ยวกูจบเกมแบบงงๆกันเหรอ กูไม่จำเป็นต้องไปกูแค่ไปโผล่หลังแล้วไปทุบหัวเอ้ยช่างเถอะไปดีกว่า เย่ได้ชนะก็ดีใจแค่ไหนแล้วไปกันเถอะ วู้ เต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  ไปฆ่าเบลเซอร์กัน ฉันจะต้องจัดการแกเบลเซอร์เพื่อคลิปในอนาคตเว้ย ไปเถอะไปกันรีบจบซีรีส์นี้และไปเล่นเกมนั้นกันเซนต้าได้กล่าวไว้ โอ้โอ้สวยนะเนี่ย โอ้แต่มี ขอไฟโอ้ไม่มุกไฟเนี่ยเหรอ ฉันไม่เอาด้วยหรอก เออ ไม่ได้หรอก โอ้ยเชเม่ให้จบเกมได้แล้ว หยุด หยุด หยุดการกระทำอย่างนั้น เยี่ยม เอ๊ะ เอ๊ะ ตัวเล็กแล้วเว้ย ไม่ได้เว้ย โอ้ยกี่รอบแล้ว มีดาวแต่เก็บไม่ถึง มาดาวของฉัน โอ้ ว้าวครับ เย่ไม่ต้องพึ่งพลังแมว ไป โอ้ วู้ฮู้ ไปจ้าโอ้นั่นมันกุมบูสนี่นะ โอ้ผมสารเหตุครับ ไปได้เช็คดีว่าพวกแกมีพลังน้องเหมียวที่ฉันต้องการเหนื่อย น่าทำไมพวกแกไม่มีอ่ะ แกเป็นเหมียวกุมบ้าเลยนะ น้องเหมียวน้องเหมียว น้องเหมียว มีพลังไหมโอ้ไม่มีอ่ะเสียดายไปเถอะไปเถอะ โอ้ยทางนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้บอกว่าตรงนี้ไงป้าโถโอ้ยโอ้ยโอ้ย ตี บ๊ายบาย นี่แน่ แตกหนึ่ง อ่ะ เออ เออบ๊ายบาย ไม่มีใช่ไหม เออบ้านเราหยุดนี่ได้ด้วย เอ๊ะ อ้าวเอ้ยจะหยุดแค่ตัวนี้ทำไมเราหยุดทางเครื่องเลยเนี่ยโอ้โอ้ ว้าว เสร็จ <laughs> โอ้ยแกอยู่ไหน เออบ๊ายบายโอ้กันเลย ว้าวดาว เย้ ไปกันรีบหนีจากที่นี่โอ้ไงโทษสวัสดีจ้า เดี๋ยวเราไปหาบอสเซอร์ก่อนนะบ๊ายบาย โอ้ นี่เหรอ สนามประลองบาวเซอร์น่ะ ที่นี่สินะ เราจะได้จบซีรีส์นี้สักที ไปกันไปกันเลย นี่แน่โอ้มีเหรียญด้วย บาวเซอร์ บาวเซอร์ หรือเปล่า บาวเซอร์ โอ้อะไรอ่ะ แกมาทำอะไรที่นี่ โอ้ไม่มันมีแมว ใช่ ฉันจะทำเป็นมนุษย์แมว What the fuck ตัวอะไรวะเนี่ย ว้าวเหมียวเบลเซอร์เหรอ สู้กับเหมียวมาริโออย่างฉันเนี่ยนะ บ้าฉันน่ะแข็งแกร่งอยู่แล้ว แกสู้กับฉันไม่ได้ เพราะฉันแข็งแกร่งเกินโอ้ ไม่มีอะไรใช่ไหมไปแล้ว เมื่อกี้เบลเซอร์โผล่ทางนี้แล้วทางนั้นก็ คงไม่โผล่มาให้ไหม กูว่าแล้วกูว่าแล้ว อ่ะอู้อียา เดี๋ยวหลังตลอดเลย น่ากลัวเหลือเกิน ยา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  แค่ไปเก็บเหรียญครับแค่ไปเก็บ ยาผมแค่เก็บเหรียญครับผมแค่เก็บเหรียญ ผมแค่เก็บเหรียญ บาวเซอร์บัดดี้เสียงแกมัน auto-tune ฉันไม่ชอบ ฉันไม่ชอบเลยเสียงแกในร่าง auto-tune มันไม่เหมือนแก โอ้ไม่ เงี้ยวน้องเหมียวบุก ทะลวง โอ้ ครับ โอ้ นี่เป็ด โอเคได้ดาวครบแล้ว มาเหลือแค่ดำเนินเรื่องต่อแล้ว มันต้องมาทางนั้นแน่นอน วู้ ฉันต้องไปต่อ ฉันต้องสู้กับเบลเซอร์เพื่อให้ได้นางฟ้าเปรตนั่นมา ฉันจะได้จบคลิปนี้ซะ โอ้เบลเซอร์ไปแล้วงั้นเหรอ บ้านะ ฉันต้องจัดการแก โอ้ ทำไรทำไร พ่นน้ำอะไรฮะ ไอ้สับโอ้มีนี่เหรอ โอ้ลองตามไปสิ เบลเซอร์ฉันจะไปท็อปฉันจะไปหาแก แกไม่มีทางไปไหนหรอก แกไปไหนฮะ แกโดนฉันแน่กระถาแยกเงาพันล่าง โอ้ไม่มันแยกเงาได้ด้วย เฉียแล้วไงเรา ต้องรีบแล้ว มันแยกเงาพันล่างมาหาเรา ไป จะทำเพื่อ นางฟ้าฉันจะทำเพื่อตัวฉันเอง การบ้านฉันไปทำมาหลายวัน ครูเริ่มจะด่าฉันเรื่อยๆ โอ้โอ้ no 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 ไม่เอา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  ชิดแยกเงาถึง3ตัวเลยงั้นเหรอ บ้านะ ไปไม่ได้โอ้โห เยอะไปเยอะไปพอละเยอะไปเยอะไปมันเยอะไป พวกแกเยอะเกินไปฉันไม่ชอบ โอ้โอ้โหสวิงเนี่ยเหรอชอบ อย่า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 โอ้โหมันสะบัดหางด้วย อย่าเล่นมุกสะบัดหาง อะ เอ้า ไม่นะ แกจะ ทำอะไร ถึงเวลาน้องแมว ฉันต้องรีบแล้ว โอ้อะไรอะ โอ้ชิตโอ้ชิตไม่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 เอา ฉันจะทำเพื่อตัวเอง ฉันจะทำเพื่อการบ้านของฉัน ฉันจะทำเพื่ออนาคตของอาณาจักรแห่ง Mushroom Kingdom เอ้าเจ็บไว้ สะบัดหางทำไมเล่าปัดโถ จะทำเพื่ออนาคต ของพวกพ้องของฉัน แกแตก เอาช่างมันเถอะ
ไม่นางฟ้า มานี่ ก้นฉันมันไหม้หมดแล้ว
จบเรื่องสักที บาวเซอร์ แกเสียไปแล้ว เพราะแกระเบิดตัวเอง และแกก็สะบัดออกมาได้แล้ว เห็นไหมสะบัดออกมาได้ตั้งแต่แรก มันแค่โมอยากให้เราไปช่วย ความเนียนของแกมันไร้ที่ติจริงๆมาพ่อเมโลดี้ที่กูทดแทนได้อยู่แล้วกัน เราชอบเมโลดี้อย่างนี้นะ เหล่านางฟ้า นั่งอยู่ตรงนั้นไงล่ะ เขาเฝ้าคอย การที่เราไปช่วย และให้เรานั้น โอ้สมน้ำหน้าด้วย เฮ้ยสมน้ำหน้าด้วย ดูเรื่องตัวเล็กขนาดไหน มันจะจบในเรื่องนี้ เอาสแตมมา มันจะจบในเรื่องนี้ซะ มันนี่มีอยู่แล้ว ฉันมาที่นี่ เพื่อ ให้ทุกคนรู้ว่าเราพยายามช่วยนางฟ้าเปรตทั้ง7ตัวนี่ รู้ไหมมันแย่แค่ไหน ฉันต้องพยายาม สู้ตั้งแต่เวอร์1ถึงเวอร์8 <laughs> โอ้ยจริงๆว่าเศร้าปลอมหรอกไม่เป็นไรหรอก ที่จริงอยากต่อยพวกนี้มากเลย รู้ไหมพวกแกมันทำให้ฉันปวดหัว เดี๋ยวขอสักทีขอสักทีไหนๆก็ปีนขึ้นได้แล้ว มานี่ มานี่ขอสักทีสักที เพลินใจ มีให้ผมตัวสูงไหมครับ ผมอยากตัวสูงอ่ะ ผมอยากตัวสูง อยากตัวสูง น้องเหมียวครับ ต้นไม้น้องเหมียว ผมขอพลังตัวสูงผมกลับมา ผมรับไม่ได้ที่เจ้าหญิงเห็นผมในร่าง3 ขวบอย่างนี้ มันช่างแย่เหลือเกิน ช่างเถอะ ขอบคุณที่ตามซีรีส์พวกเรานะครับ เจอกัน เกมที่ซานต้าบอก จบซีรีส์สักที แม่งเอ้ยเสียงกู มันแสบคอไปหมด ได้ทำการบ้านแล้วเว้ย เวลาหมด ในนี้เท่ากับการได้เวลาใหม่ในการทำการบ้าน ฟีลกู๊ดเลยขนาดนี้ เฮ้เฮ้ จบคลิปนี้กัน ช่างเถอะจบคลิปนี้แล้วเพลงมันเยอะกลัวติดลิขสิทธิ์เว้ย
โฮโฮโฮฉันเองซานตาคลอส ฉันแค่มาบอกว่า มันไม่ใช่ New Super Mario Bros. U หรอก ซีรีส์นี้น่ะมันยังไม่จบ แกคิดว่าแกจะได้เล่นเกมนั้นสินะ ไม่ ฉันในเกมแยกของมัน และกันไม่มีทางรู้ได้ว่าฉันจะเล่นเกมนี้
เฮ้ย พูดอะไรกูได้ยินนะเว้ย งั้นเกมต่อไป Bowser Fury นะครับทุกคนอย่าไปเชื่อว่า New Super Mario Bros. U นะครับ เพราะว่ามันไม่จบ ผมนึกว่าเป็น DLC ปั๊ดโถ